มีฉายเดียวนะครับ แม่บอกเข็ดขาไม่อยากเดินลงบันได เห็นลายไหม ลายมาแอบมองอยู่นั้น ลายมารอแอบมองอยู่ รีบด้วยนะครับวันนี้ เอ้า ทำไม แม่ปล่อยให้เหลือทำไม วันนี้แม่มีไปโรงเรียนต่อ อุ้ย อุ้ย น่ากลัว อยู่ๆวืบลงไปกับปลา พี่ใหญ่อยู่ไหนอ่ะ นี่พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ก็อยู่แถวนี้นะ เข้าไปในซอก ตัวเล็กตัวน้อย ลายแล้วอีกจะว่ายหนีทำไมเนี่ย ว่ายมาโฉบว่ายมาโฉบ ไม่ได้ไปจุดอื่น พวกเองก็อยู่กัน ว่ายถึงอยู่แล้วเนาะ วันนี้รีบนิดนึง วันนี้บรรยากาศ แดดอ่อนๆ เหมือนครึ้มนิดหน่อย